สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch นะฮะคลิปนี้ผมจะมาเล่นสาย support ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะทุกคนหลายๆคนขอเข้ามาหลายรอบแต่ก็ยังไม่ได้ทำวันนี้ทำให้แล้วนะครับผมก็คือสาย support ของเรานั่นเองครับเริ่มต้นนะครับผมจะเล่นตัวนี้เลยฮะนี่ ตัวนี้เลยนะครับผมเมนเดอร์เอ้ยดีมิเทอร์ขอโทษตัวเลยนะครับผมที่พูดผิดดิมิเทอร์ติดปืนแม่เหล็กนะครับผมตัวที่2ครับจะเป็นนี่เลยฮะ เคปี้ครับนะติด spear ครับนะแล้วก็เป็นเมนเดอร์ครับติดปืนช็อตไฟฟ้าตามมาด้วยนี่ครับผมทรายนะครับหมอเทียนะครับหมอเทียของเรานั่นเองนะผมก็จะเรียกทรายอยู่เรื่อยเลยนะครับหมอเทียนะครับเป็นตัว limited แล้วก็ตัวนี้ครับเวแลนนะครับผม นะครับส่วนไททันครับแน่นอนจะเป็นเจ้าแฮมเดลครับผมนะติดทั้งปืนน้ำแข็งแล้วก็ปืนไฟไปด้วยกันเลยนะครับนะประมาณนี้ครับไม่มีนักบินนะทุกคนไททันของผมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแบบสนุกๆให้เพื่อนได้รับชมกันแล้วก็ดูซิว่าสาย support มันจะทำได้ดีขนาดไหนเอามาหมดเลย5ตัวจะช่วยทีมได้สักขนาดไหนนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมก็สามารถกดลิงก์นะครับใต้คำอธิบายลิงก์ร้านค้าของเรานั้นอยู่ด้านล่างแล้วกดเข้าไปปุ๊บเลือกซื้อสินค้านะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดครับด้านบนขวามือ RUNGCH นะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆนั้นใส่โค้ดให้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะสาย support นะครับผมดูซิว่า มันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เข้าเกมจับคู่เป็นที่เรียบร้อยครับผมจะเริ่มต้นด้วยดีมิเทอร์ก่อนเลยนะครับเพราะมันเป็นด่านกว้างนะทุกคนนะครับถามว่ากว้างมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่ครับเผื่อเพื่อนเราบุกนะผมจะได้ warp ไปช่วยเพื่อนได้อย่างทันใจนั่นเองนะครับสาย support นั้นนะครับผมบอกได้เลยว่ามันต้องเล่นด้วยความใจเย็นนิดนึงนะแต่ผมเล่นเนี่ยใจก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะครับก็เลยจะทั้งบุกทั้งช่วยเพื่อนเนี่ยไปให้เพื่อนได้รับชมกันเลยจะได้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะครับผมสาย support นั้นถ้าเกิดเราอยากจะได้ damage จริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยรุนแรงนะต้องยอมรับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเกิดมาเป็นสาย support ครับนอกจากเราจะมาปรับแต่งหุ่นใหม่ครับเพื่อที่ให้มันแรงขึ้นอีกสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ต้องเลือกตัวที่จะมาแต่งกันเล่นกันด้วยนะเพราะว่าบางตัวนั้นศักยภาพมันยังไม่ถึงนะทุกคนนี่แต่ตัวนี้ครับนะดีมิเทอร์ครับมันมีศักยภาพที่สามารถนะครับเปิดโล่สีม่วง warp เข้าไปช่วยเพื่อนได้นะครับผมและมีปืนกลางถึง3กระบอกเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุยสิครับรออะไรนะครับ support อย่างเราอย่าบอกนะครับว่าจะมาหงอยอยู่ที่ด้านหลังเป็นไปไม่ได้ฮะหาจังหวะบุกอย่างเดียวละครับผมนี่ฮะนะครับคนมันชอบบุกนะเล่นสายอะไรมันก็บุกครับผมตายเป็นตายงานนี้จัดการไปเลยจ้า นี่ครับเรียบร้อยครับ assist อีกแล้ว และตอนนี้ดูเหมือนศัตรูนั้นจะเกิดการโกลาหลนะแตกซ้ายทีขวาทีนะครับทุกคนนี่เลือดน้อย ได้ไหมเรียบร้อยครับ kill ไปอีก3ตัวแล้วทุกคน นะครับ triple kill แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดครับนะ อย่างที่บอกฮะถ้า skill เร็วกว่านี้สักหน่อยนะเรียบร้อยครับ rampage ไป นี่ฮะเราต้องหลบบ้างอะไรบ้างนะครับผมสาย support รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะบุกอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับผมยังไงฮะได้ไหมตัวนี้เรียบร้อยครับกอดลาย โอ้ดีมิเทอร์เกมนี้ทำงานดีเกินคาดครับนี่ฮะเปิดโล่ม่วงป้องกันตัวครับ ปึ๊บยังไงฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้ไหมตัวนี้จะได้ไหมเรียบร้อยแตกคู่ นะครับ จบไปหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าดีมิเทอร์หมอด้วนครับผมไม่ค่อยได้เล่นตามมาด้วยนี่ครับผมหมอเทียนะครับหมอเทียนั้นมีจุดเด่นตรงที่มีปืน4กระบอกนะครับถึงจะเป็นปืนเล็ก2กระบอกก็เถอะนะครับแล้วก็มีการฮิวเลือดได้มีความทนทาน เขาเรียกว่าดีพอสมควรเลยนะก็ ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยสำหรับสายหมอเนี่ยมันก็มีความทนทานดีเลยนะครับเลือดไม่ได้น้อยนะครับเลือดก็เยอะนะครับนี่แบบนี้เลยนะ ครั้งนี้ผมติดสาย ไบรท์มานะครับกับฮาซาร์ดนี่ฮะเรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งฮะ นะครับแรงนะครับผมปืนตระกูลนี้ยังไงก็แรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงครับ ทีมเราได้เปรียบอย่างมากเราก็ไม่ต้องรีบนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าคือที่ไม่อยากรีบมากเร่งมากนะครับเพราะว่า เกมมันพลิกกันได้ครับเล่นไปเล่นมาเพื่อนตายหมดก็มีครับนะ จึงทำให้สาย support อย่างเรานั้นถึงเวลาแล้วเอาตัวรอดนี่แทบจะไม่ไหวเลยนะ เมื่อทีมเหลือน้อยครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเอาจังหวะนิดนึงนะเฮ้ยมาแล้วทุกคน งานนี้เจอไททันนะน่าจะเป็นเจ้าอินทราครับผมปลาหมึกของเราครับนี่เชื่อมโยงมาแล้วครับเขาฮิวเลือดแล้วก็เพิ่ม damage นะ แต่เราไม่สนใจครับเรายิงไปเรื่อยฮะยิงถอยยิงถอยฮะ แบบนี้เลยปืนเราได้ระยะ600 เมตรเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ครับ สบายสบายฮะนี่ครับ ปึ๊บ ยิงไปเรื่อยครับดูเหมือนไม่แรงครับแต่โดนเข้าไปนี่เจ็บจี๊ดเลยนะปืนตระกูลนี้ครับ นี่ฮะ ปึ๊บ ยังไงล่ะครับ อุ้ยติดกำแพงงานเข้าแล้ว นี่ฮะกว่าเราจะตายนะครับเพื่อนก็ลุมยิงตัวนี้ไปเยอะแล้วนะอุ้ยโอ้โหมีแพะเข้ามาช่วยครับเขาเรียกว่ามีกำลังเสริมโอ้โหแตกเลยฮะ นะครับ แตกเลยฮะ เรามาดูกันต่อครับกับเจ้าเมนเดอร์โอ้โหหุ่นสายฮิวที่เรียกได้ว่าเลือดเทาเลือดเทานี่ฮิวขึ้นกันหมดนะครับทุกคนการเป็นหุ่นที่ฮิวเลือดได้อย่างรุนแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับนะฮิวเลือดได้รุนแรงที่สุดนะครับฮิวรุดเขาเรียกว่าอะไรอะฮิวได้เยอะฮิวได้เร็วนะครับในเกมนี่คือต้องยกให้เจ้าเมนเดอร์ฮะผมติดปืนช็อตไฟฟ้ามาช่วยเพื่อนครับแบบนี้เลยเราไม่กลัวตายนะทุกคนถึงจะไม่มี skill เราก็ไม่สนแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าได้เลือดนะครับสดชื่นกันทั้งทีมนะฮะแบบนี้ ไม่มีใครตายครับตรงนี้ สวยมากๆนะครับเมนเดอร์ครับแต่ก็อย่าห้าวนะทุกคนขึ้นอยู่กับปืนที่ทุกคนติดนะครับ บางคนติดปืนลูกซองระเบิดก็ใช้ได้สำหรับเจ้าเมนเดอร์นะครับผมลูกซองระเบิดดีเคลได้หมดนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งเปิดติดปืนระยะไกลมันก็จะช่วยให้ปลอดภัยอ้าวคิวครับผมนี่ปืนช็อตครับ ลอยอยู่กับอากาศเราก็ยังคิวได้นะบุกต่อเลยฮะนะครับ เรามันสายบู๊อยู่แล้วนะครับอย่าไปสนใจฮะตายไม่เป็นไรครับเพื่อทีมยิงครับแตกไหม ไอตัวเมื่อกี้ครับเลือดยุบไปแล้วครับโดนไททันครับเหยียบหัวกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าเมนเดอร์ คราวนี้เราก็จะเอาไททันลงมาบ้างแม่ยังเล่นหุ่นตัวเล็กไม่หมดเลยนะทุกคนแต่เราเอาไททันลงมาแล้วครับ เพราะว่าศัตรูนั้นเอาไททันลงมาหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับเจ้าเฮนเดลนั้นมีเป็นไททันที่เปิดได้2โหมดนะครับโหมดโจมตีแล้วก็โหมด support นะครับก็สามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ด้วยฮิวเลือดตัวเองได้ครับตอนนี้ผมใช้โหมดโจมตีอยู่ครับนะบุกเข้าไปหาคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับข้างหน้ามีไททันลูชดอร์แล้วก็ลุกอยู่ครับ แม่ เปิดฉากมาเพื่อนๆจะเห็นเลือดของเจ้าเฮมเดลนั้นมีเป็นล้านเลยนะครับ เพราะว่าผมใส่โมดูลมานะครับนักบินไม่มีก็จริงนะแม่ถ้ามีนักบินมันจะแรงกว่านี้นะครับยิงไปเรื่อยฮะนะครับทั้งไฟทั้งน้ำแข็งครับ ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะเยือกแข็งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะเรียกได้ว่าสวยๆครับส่วนโหมดที่เราเปิดโหมดโจมตีก็จะทำให้เพื่อนมี damage แรงขึ้นด้วยนะครับ เจ้าเฮมเดลก็เลยเป็นสาย support ที่ดีอีกหนึ่งตัวนะแต่ก็ต้องมีปืนที่แรงด้วยมีนักบินสักหน่อยนะครับเล่นมันดูดิเพื่อนๆอันนี้ผมเองก็ลุยเข้ามาครับเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับพวกเขานี่แหละนะครับ ปึ๊บยิงไปครับ นะ แบบนี้เลยนะครับ เขาไม่ยิงเราหรือยังไงนะครับเขาสู้กับเพื่อนนะครับเฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้ครับสองตัวหันหน้ามาทางเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยังไง นะครับปืนน้ำแข็งนั้นมีข้อดีตรงที่ว่ายิงไปเรื่อยฮะนะครับยิงมากยิงน้อยก็ยิงอุ้ย แตกไปแล้วปืนเราครับผมเหลือแต่ปืนไฟครับสองกระบอก เฮ้ยเฮ้ยยังไงตอนนี้ฮิวเลือดครับ ไม่ฮิวเลือดไม่ได้นะทุกคน เลือดเหลือน้อยแล้วครับเรียกได้ว่าฮิวเลือดก็สดชื่นกันทั้งทีมนะครับแบบนี้เลยรักษาชีวิตไว้ก่อนฮะเดี๋ยวตายโอ้อีลุงตุงนางไปหมดเลยครับจังหวะนี้นะครับบอกได้เลยว่าเล่นมันมากๆนะครับสมชื่อแล้วนะครับผมช็อตเด็ดเกมเดือดครับสำหรับ support เกมนี้ก็ สนุกสนานกันเลยทีเดียวฮะเลือดเหลือนิดเดียวครับยังไม่ตายครับเฮ้ยมันยิงเอ้ยโหยิงเขาไม่ได้ยิงเรานะทุกคนเขายิงลูกตัวหลังครับ เราก็ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยฮะหลบครับ ให้เพื่อนลุยฮะ เราก็ฮิวเลือดให้เพื่อนแบบนี้แหละครับ นะสบายสบายฮะดูเลือดดูหลอดเลือดเพื่อนๆดิเหลือคนละครึ่งหลอดเต็มหลอดแบบนี้สบาย เดินไปครับอุ๊ยโดนล็อกขา ปืนก็แตกครับนะแม่แต่ไม่เป็นไรฮะเพราะเรานั้นสาย support ครับต้นเกมเราทำไว้ดีมากๆครับฮิวเลือดอีกแล้ว นะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆนี่สดชื่นครับทีมไหนมี support ติดไปด้วยนี่ก็สบายใจครับนะ อย่างน้อยๆก็ ช่วยฮิวเลือดให้เพื่อนได้นะครับ นี่ครับยิงไปเรื่อยนะปืนไฟครับ เหลือกระบอกเดียวแล้วเราก็ไม่ต้องโถมนะศัตรูเหลือแค่2คนเท่านั้นนะครับเพื่อนเราก็ จัดการได้อยู่แล้วนะครับเราเหลือเต็มทีมนะ เราก็เดินตามไปอย่างช้าๆรักษาชีวิตไว้ฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากๆก็ ลองดูนะครับผมสำหรับสาย support หุ่น support นั้นนะครับอย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นหุ่นที่บอบบางแต่อย่างใดเลยนะครับหุ่น support นั้นค่อนข้างมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวแต่งให้ดีฮะโมดูลนะครับแล้วก็ใช้ปืนที่เหมาะสมนะครับก็เอาปืนที่แรงๆมาใช้ก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะครับ สามารถเล่นได้เลยเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือผมเล่นอยู่ในลีกหัวสิงห์นะครับประมาณถ้วย 5,200 กว่าๆนะครับก็ เล่นได้นะครับสนุกดีนะครับไม่มีปัญหาได้อย่างใดนะสำหรับสาย support เล่นมันด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนคงจะสนุกกันสำหรับเกมนี้ช็อตเด็ดเกมเดือด support บุก นะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับกับคลิปดีๆแบบนี้มันๆแบบนี้แล้วมาดูกันว่าจะเป็นคลิปอะไร bye bye สวัสดีครับผม